สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งวิ่งนะคะ ก็เอาพลังงานบวกมาให้อีกเหมือนเช่นเคยทีนี้ ดูบรรยากาศในวันนี้นะคะ ของการอัดคลิปตรงนี้ช่วงนี้ไข่ก็จะอัดคลิปในบรรยากาศนี้ในห้องนี้นะคะ ก็เป็น ห้องนอนนะที่ปกติแล้วไข่ไม่ค่อยได้มานั่งอัดตรงนี้สักเท่าไหร่ ปกติก็จะนั่งอัดอยู่ข้างนอก แต่ว่าช่วงนี้ก็คือสามีจะทำงาน work from home นะคะบางครั้ง ก็จะ แอบมาอัดคลิป แล้วก็เวลาตอนนี้ก็ให้เขาแบบว่าอยู่ข้างนอก แล้วก็ทำงานของเขาไปนะ เราก็มาแอบส่งพลังงานบวกกับทุกคนเหมือนเช่นเคย ขอโทษทุกคนมากๆที่คลิปของ 12 ราศีในเดือนมกราอาจจะแบบออกช้านิดนึงนะคะ ทีนี้อันนี้ก็ประเดิมใช้ อุปกรณ์ใหม่ นะคะ เป็นอุปกรณ์การอัดคลิปแล้วก็มี LED light อยู่ตรงนี้ด้วย นะ ทีนี้ แต่แสงวันนี้มันอาจจะยังแบบไม่ได้มากพอเหมือนคล้ายๆกับตรงที่นั่งทุกวัน เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นหน้าต่างใหญ่มากนะคะ ก็ทีนี้อ่ะไม่เป็นไรถ้าแสงอะไรยังไงก็คือหลายๆคนก็คอมเมนต์ได้นะถ้าแสงมากไปหรือน้อยไปอะไรแบบนี้นะคะ นี่เอามาดูพลังงานกันนะ ก่อนอื่นเลยก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งนะคะ ให้ไข่ด้วยนะ ให้เป็นกำลังใจกันแล้วก็ รับพลังงานบวกกันนะ ทีนี้ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIDOZ ตอนนี้คิวไปอยู่ที่ week ต้นเดือน หรือประมาณช่วง week ที่ 2ของมีนานะคะ ก็ใครต้องการจะดูดวงก็รีบทักมาขอความกรุณาสำหรับผู้ที่ต้องการจองคิวเท่านั้น ถ้ายังไม่พร้อมจอง ถ้ายังไม่พร้อมโอนจองคิว อย่าเพิ่ง add มานะไข่ต้องการให้คนที่เขาแบบพร้อมจริงๆ แล้วคนที่อยากดูจริง add มาก่อนนะคะ ทีนี้ก็ตอนนี้ก็มีโปรสุดฮิตที่เป็นโปร 199 โปร 199 จะเป็นโปรที่คนมาจองตลอดเลยในช่วงตั้งแต่เปิดโปรมา เพราะมันเป็นโปรที่ถามคำถามด่วนๆเร็วๆสั้นๆ อ่านไพ่ไม่เกิน 5 นาทีประมาณนี้จบ สำหรับใครที่เป็น คนที่ดูโปรที่แบบโปรสุดคุ้มที่เป็นโปรหลักก็จะเป็นโปรที่3 9 9 5 9อะไรแบบนี้ไล่ๆขึ้นไปเรื่อยๆไปจนถึง1499โปรพวกนั้นจะเป็นการอ่านไพ่ที่แบบครอบก็คือได้ไพ่นางฟ้ารักได้ไพ่รวมแล้วก็ได้ไพ่คำถามเจาะด้วยนะคะ ใครที่อยากดูโปรไหนก็มาแจ้งละกัน ทีนี้มาเริ่มกันนะ ตรงนี้เป็นพลังงานของ คลิปในเดือน มกราที่เป็นคลิปของความสัมพันธ์ราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีนนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวมีน ใครที่เป็นชาวมีนโดยตรงมาดูคลิปนี้ได้ แล้วก็ใครที่เป็นชาวสองก็ มาเปิดใจรับพลังงานบวกกันนะทุกคน อ่ะ มาดูกันหน่อยสิความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวมีน ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีนพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่มี energy ของ playfulness คือบางคนตรงนี้อาจจะเป็นชาวมีนบางท่านที่พยายามที่จะใช้มีความเขาเรียกว่ามีความสนุกในชีวิต หรือใช้ชีวิตแบบที่สนุกสนานร่าเริงอะไรไปอย่างนี้นะ ก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่า บางท่านอาจจะเป็นมีนที่คุณมีคู่รักก็ได้ หรืออาจจะเป็นมีนที่ว่าคุณ separate หรือรอใครอยู่นะคะ เพราะมันมีไพ่พลังงานที่มี energy ของ calling in your soulmate แล้วก็มี separation อยู่ต่อต่อมาด้วย ซึ่งมันมีคู่ตรงนี้ที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ยังเรียกหาใครยังรอคอยใคร โดยเฉพาะคนที่มีเคมีต่อกันมากๆไพ่มีพลังงานของ chemistry There's strong magnetic attraction here พลังงานตรงนี้มีนคุณมีความดึงดูดหรือเคมีกับใครมาก อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือว่าจะเป็นใครก็ตามที่ดิวกันอยู่ในปัจจุบัน ไหนดูพลังงานของรวมๆตรงนี้หน่อยสิว่า energy เป็นอย่างไรกันบ้าง ไหนมาดูหน่อย พลังงานตรงนี้มี energy ของคนที่เป็นมีนที่คุณรู้สึกดึงดูดกับใครมากๆเลยแหละ เออ แล้วคุณก็ยังเรียกหาใครอยู่ตรงนี้ที่อยู่ในใจ โดยเฉพาะพวกคนที่ separate กัน คู่บางคู่ของ separate ของมีนบางท่านนี้คุณมีพลังงานที่มี energy ของ ความดึงดูดมากๆเป็นพิเศษ กับใครบางคนของพวกคุณนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานตรงนี้กัน ขอดูพลังงานของ พลังงานรวมความรักตรงนี้หน่อยของชาวมีนกันนะ เป็นอย่างไรบ้างเนาะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีน ในช่วงเดือนนี้นะคะ ในช่วงนี้พลังงานความรักความสัมพันธ์ ของลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์มีนพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอดูหน่อยสิ งานความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง นั่นไง มีพวกพลังงานของคนที่มี energy separate กับใคร หรือมีช่วงความรักที่ห่างกับใคร หรือมีใครห่างกับคุณ มาตรงนี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อย ความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อยสิ ความรักความสัมพันธ์ของชาวมีน ไพ่มีไพ่มีนขึ้นด้วย ไพ่ตรงนี้มีไพ่ของคนที่หมกมุ่นในความรักความสัมพันธ์มาก ๆ เลย เป็นมีนที่มีการจบ มีรักที่ว่าเขาเรียกว่า คุณยังมีความรู้สึก คิดมากเสียใจกับอะไรบางอย่างด้วยสำหรับมีนบางท่านตรงนี้นะคะ ในกองมันมีพลังงานแบบนี้ค่ะ ในกองมี energy ของอัศวินถ้วยด้วย เพราะฉะนั้น energy ของบางท่านตรงนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างเข้ามา อย่างเช่นว่ามีใครเข้ามาให้ความรักความรู้สึก หรือมีใครที่อยากจะแบบว่า อย่างเช่นพวกคนที่มีติดค้างในเรื่องของความพูดคำขอโทษหรืออะไรก็ตาม มันมีบางคนที่มี energy แบบนี้อยู่ ทีนี้ไพ่มาดูนะคะ ไพ่มีพลังงานนี้ ไพ่มี2เหรียญ คือ มีบางท่านตรงนี้เนี่ย คุณอาจจะเป็นบางคนที่พยายามที่จะใช้ชีวิตแบบที่หาจุด สมดุลหาจุดกึ่งกลางในชีวิตของตัวเองหรือในชีวิตรักด้วยสำหรับมีนบางท่าน รวมถึง energy ของบางคนตรงนี้ค่ะ มีนบางท่านคุณอาจจะมีในเรื่องของการที่ว่ามีใครที่เข้ามาในชีวิตแล้วออกไป ใครเข้ามาแล้วออกไป มีการกลิ้งเข้ากลิ้งออกอะไรแบบนี้นะคะ เพราะไพ่มันมีพลังงานแบบนี้ด้วย ไพ่มี8ประกบหน้าหลัง8ถ้วย8ถ้วยนี่คือเป็นคนที่มีการที่ว่า คือถ้าไม่ใช่ตัวคุณมีสถานการณ์บางอย่างบังคับให้คุณต้องห่างคนรักหรือต้องเดินจากใคร มันก็จะเป็นบางคนที่เดินจากคุณในอดีตตรงนี้ที่ผ่านมาตรงนี้ หรือรวมถึงบางคนยังเกี่ยวข้องอยู่ใกล้ๆในช่วงคลิปนี้ได้ด้วย ทางนี้ energy ของมีนบางท่านตรงนี้มีในเรื่องของความรู้สึกแบบว่า ใจที่มันยังเศร้าในเรื่องของความรักค่ะ มันมีคนที่ยังเศร้าอยู่ในเรื่องของความรักอยู่อย่างแน่นอน บางท่านอาจจะเป็นชาวมีนที่แบบว่าคุณอาจจะมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่ต้องเลือกระหว่าง อย่างเช่นเลือกระหว่างคนรักสองคน หรือเลือกระหว่างรักกับงาน หรือรักกับเงิน หรือว่าเงินกับคือมันมีพลังงานแบบนี้ได้ด้วยสำหรับบางท่านนะ มีไพ่ energy มีพลังงาน8ดาบด้วยคือ พวก8ดาบสังเกตดูนะ แสงสะท้อนที่อยู่ตรงนี้สังเกตเห็นคืออะไรรู้ปะ แสงที่มันเป็น ตัวขาตั้งกล้องใหม่ของไข่ มันเป็น ที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับ LED แบบ ring light อ่ะเป็นเหมือนแสงไฟกลมๆ มันก็เลยมีสะท้อนแบบนี้เนาะ เห็นปะ ทีนี้ไพ่นี้8ดาบ8ดาบคือความรู้สึกที่อาจจะเป็นมีบางคนที่เขาเรียกว่ารู้สึกอึดอัดในชีวิตรัก รู้สึกอึดอัดในสถานการณ์ของความรักของตัวเอง หรือบางคนยังหาทางออกกับอะไรบางอย่างไม่ได้ ทุกๆอย่างยังมืดแปดด้าน เวลาที่คำภาษาไทยที่ใช้คำว่ามืดแปดด้านอะคือแบบนี้เลยค่ะ นี่คือไพ่มืดแปดด้านจริงๆ เพราะมันเป็นไพ่ดาบ8อันล้อมกรอบ แล้วก็มีไพ่เชือกผูกทั้งตัว แล้วก็ผูกตาด้วย เพราะฉะนั้นมันคือปัจจัยที่หมายถึงว่า หลายอย่างของความรักที่ยังไม่รู้สึกถึงความที่ ลงตัว หรือบางคนอาจจะเป็นมีที่ยังรู้สึกว่ายังอึดอัดกับบางอย่าง อะไรหลายอย่างยังไม่ลงตัว พลังงานนี้มี energy แบบนี้นะคะ ไพ่มี9เหรียญก็คือ ถ้าเป็นมีนบางท่านที่สถานการณ์ในเรื่องอื่นๆ การเงินอะไรแบบนี้มั่นคงหรือคล่องดีอะไรแบบนี้ก็คือ ก็ให้โฟกัสหรือว่าให้มีความสุขกับปัจจัยหลายอย่างที่ตัวเองมีได้ทำได้เป็นได้ไปก่อน ถ้าสมมติความรักของบางท่านอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์มากพอนะอาจจะเป็นมีบางท่านที่ความรักอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นที่แบบสมบูรณ์หรือว่ารู้สึกลงตัวหรือรู้สึก happy ดี ก็อาจจะไป happy หรือไปโฟกัสกับอย่างอื่นก่อนได้ด้วยนะคะ ทีนี้ไพ่มี energy แบบนี้หกไม้เท้า มันเป็นชัยชนะที่มันมีแฝงในไพ่นี้นะ แต่ว่าไพ่นี้เป็นชัยชนะที่ไม่ง่ายค่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่า บางครั้งคือในเรื่องของความสัมพันธ์ของบางคนตรงนี้ในไพ่เนี้ยคือ มันเหมือนคล้ายๆกับ ปัจจัยบางอย่าง อาจจะไม่ได้ทำให้คุณหรือใครบางคนมาแก้ไขอะไรบางอย่างในอดีตที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบอย่างเช่นว่าเกิดอะไรบางอย่างในอดีตที่มันแบบแย่หรือบางทีมันมีปัญหาหรือบางทีมันมีอะไรบางอย่างที่ยังหาทางออกกับความสัมพันธ์ของคุณกับใครบางคนไม่ได้ คือมันหมายถึงว่า รอให้ผ่านช่วงเวลาในอดีตจนมาถึงทุกวันนี้ยังรอให้ผ่านช่วงเวลาเหล่านี้อยู่ตรงนี้ แต่มันมีหนทางที่ดีหรือว่ามันมีในเรื่องของ ชัยชนะดีๆของความสัมพันธ์ความรักของตัวคุณนะคะ ชาวมีนตรงนี้แต่ว่าบางทีมันอาจจะต้องเหมือนคล้ายๆกับว่า รอผ่านช่วงเวลาอะไรบางอย่างให้ไพ่หลายๆอย่างมันเปิดทางมากกว่านี้ที่สำคัญมันมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆตรงนี้ให้กับชาวมีนอยู่ในไพ่เซตที่2ตรงนี้นะคะ คือไพ่ต้องบอกว่าไพ่ใหญ่อะขึ้นมา2ใบและเป็นไพ่ใหญ่ที่เป็นราศีธาตุน้ำทั้งนั้นเลยได้แก่ไพ่นี้ ไพ่ของตัวคุณด้วยค่ะไพ่ The Moon นี่คือไพ่มีนเลย ไพ่ของชาวมีนนะคะเราก็ต้องบอกว่า energy แบบนี้มันจะเป็นพวกคนที่ว่าอย่างเช่นคุณ หรือพวกเขาเหล่านั้นกับตัวคุณเนี่ย มีพลังงานบางอย่างที่เซนถึงกันได้ในศาสตร์อย่างเช่นว่าบางคนอาจจะฝันถึงนึกถึงกันสื่อถึงกันในเรื่องของจิตความรู้สึกหรือสัญชาตญาณอะไรบางอย่างที่ มันมี energy ที่คุณกับใครบางคนสะท้อนถึงกันได้แล้วก็ไพ่ตรงนี้มีพลังงานของความรู้สึกที่ว่า energy ของความรักของชาวมีนบางท่านยังรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับความเสียใจความรู้สึกหม่นหมองอยู่ในใจความอกเขาเรียกว่าความรู้สึก ใจเสียน้อยใจเสียใจอะไรแบบนี้มันมีพลังงานแบบนี้แล้วก็ energy ของบางท่านตรงนี้นะคะชาวมีนบางคนขอให้ดูให้ดีๆเวลาที่คุยกับใครหรือคบกับใครในช่วงพลังงานแบบนี้สำหรับบางคนนะ เพราะว่าไพ่บางอย่างมันยังมี energy ของความปวดหัวหรือความคิดมากหรือความทุกข์อยู่ตรงนี้ค่ะเพราะไพ่มันมีพลังงาน energy นี้9ดาบนี่คือไพ่ของความคิดมากหรือความเครียดหรือความทุกข์ ไพ่ของความหมกมุ่นในความรักมี9ไม้เท้าด้วยไพ่เลข9ขึ้นเยอะนะ9เหรียญ9ดาบ9ไม้เท้าโดยเฉพาะ9ดาบแล้วก็มาติดกับภาพ9ไม้เท้าเลยไพ่พวกนี้เป็นความที่บางคนน่ะเป็นมีนบางท่านที่หมกมุ่นในความรักมากๆเลยอะหมกมุ่นในชีวิตรัก หมกมุ่นกับใครบางคนมากๆอยู่ตรงนี้ อะไรที่มันแบบว่าอยู่ในทางที่มันยังเขาเรียกว่าความรักมันต้องอยู่ในจุดที่พอดีและสมดุลนะไพ่ของคุณและมีมาตรงกลางแบบนี้คือการหาสมดุลค่ะถ้าใครที่มีความทุกข์หรือความคิดมากหรือเครียดในความรักมากเกินไปขอให้หาสมดุลให้ตัวเอง ไพ่มีพลังงานนี้ด้วยเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำนะคะราศีพิจิก และที่สำคัญไพ่ Death พลังงานตอนนี้มี energy ของมีนที่จบกับใครมาอาจจะเป็นจบมาในช่วงอดีต ในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาหรือบางคนอาจจะจบในช่วงคลิปนี้เลยใกล้ๆกับคลิปนี้เลย แต่ไพ่นี้มันเป็นไพ่ที่ไข่ต้องการจะสื่อตรงที่ว่า ไพ่บางท่านตรงนี้มันมีการ big change ใหญ่ๆรออยู่ตรงนี้ค่ะ มันมีการ big change ใหญ่ๆรออยู่หลังจากไพ่ Death ตรงนี้ผ่านไปพอ Death ไพ่ใบนี้มันมี meaning ของคำไพ่นี้ก็คือ transformation เพราะฉะนั้น energy ของการเปลี่ยนแปลงหรือ transformation ใหญ่ๆมันมีรออยู่ในชีวิตรักของชาวมีนบางท่านตรงนี้ พลังงานของบาง energy ตรงนี้นะคะชาวมีนตรงนี้คุณอาจจะเป็นพวกคนในเครื่องแบบหรือคนที่ทำที่เกี่ยวกับในเรื่องของสายที่แบบเกี่ยวกับ life เกี่ยวกับความเป็นความตายเกี่ยวกับชีวิต หรือคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นลักษณะพวกนั้นได้อาจจะเป็นตัวคุณหรือคนที่คุณเกี่ยวข้องเช่น สายทหารสายตำรวจสายเครื่องแบบสายประกันชีวิตสายหมอสายพยาบาลสายที่เกี่ยวกับ life หรืออาชีพที่เกี่ยวกับความเป็นความตายตรงนี้ได้ด้วย หรืออาจจะเป็นชาวมีนที่เกี่ยวข้องกับในลักษณะความรักที่แบบว่าสูญเสียอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการจากเป็นเท่านั้นแต่หมายถึงแบบจากแบบจากอะค่ะ จากแบบจาก ลักษณะของไพ่ Death อะเนาะมันก็มีพลังงานแบบนี้ได้ สำหรับบางท่านนะไม่ใช่ทุกคนนะคะทีนี้ energy แบบนี้คือไพ่มี6ดาบด้วยสังเกตดูว่าไพ่มันต่อมาจากไพ่ Death นั้นเป็นไพ่6ดาบเพราะฉะนั้น energy แบบนี้คือมันคือการที่ชีวิตผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆและผลักไปสู่ข้างหน้าซึ่ง energy ของคุณอะในตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งที่5กับตำแหน่งที่10คือไพ่มันเป็นไพ่เลข6ทั้งคู่เลยแล้วก็เป็นไพ่6ไม้เท้ากับ6ดาบซึ่ง ในบรรดาไพ่ดาบไพ่6ดาบต้องบอกตรงว่าไพ่6ดาบเป็นไพ่ที่ถือว่าโอเคที่สุดแล้วก็ไพ่ดาบ มันจะมีไพ่ที่เป็นไพ่1ดาบกับไพ่6ดาบเนี่ยถือว่าโอเคถ้าเป็นไพ่อื่นๆน่ะ ไม่ ถ้าเป็นพวกไพ่ดาบอื่นๆถือว่าไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ไพ่ค่อนข้างจะ negative แต่ไพ่6ดาบมันมีพลังงาน energy positive อยู่ตรงนี้มากๆมันคือการผลักดันอะไรบางอย่างที่ทำให้ชะตาของชีวิตชาวมีนตรงนี้ผลักไปในสู่จุดที่ดีขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีอยู่ข้างหน้าแล้วก็เป็นไพ่ที่มีชัยชนะด้วยนะคะแต่ว่าบางคนตรงนี้อาจจะเป็นชาวมีนบางคนที่แบบว่าชีวิตรักในอดีตผ่านมาโดยรวมถึงบางท่านตรงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้รู้สึกตรมหรือว่าความรู้สึกที่หมกมุ่นหรือเครียดหรือยังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่แล้วมันยังเป็นความรู้สึกเศร้าๆนอยๆอยู่ตรงนี้ นะคะทีนี้ไหนมาดูพลังงาน energy ของ ข้อความหน่อยสิว่าไพ่ข้อความเป็นยังไงบ้าง ขอดูไพ่ข้อความของ คนรักของชาวมีนหน่อยนะคะ ขอดูพลังงานของคนรักหรือคู่ของชาวมีน พลังงานคู่ของชาวมีนนะคะ คนรักหรือคู่ของชาวมีนตรงนี้เนี่ย คู่ของพวกคุณหรือคนรักของพวกคุณเขามีข้อความอะไรถึงพวกคุณบ้างนะคะ ขอดูหน่อย คู่หรือคนรักของชาวมีนมีข้อความรักอะไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อยนะคะ คนรักหรือคู่ของชาวมีนมีพลังงานข้อความอะไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อยสิ คู่หรือคนรักของชาวมีนมีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้าง โอเค เนี่ย ดูนะ I'm seeing through the illusion คือไพ่เนี้ยมันเป็นพลังงานตัวแทนที่ลิงก์กันกับไพ่ The Moon ค่ะ พวกThe Moon มันเป็นไพ่ตรงข้ามกับ The Sun เพราะฉะนั้น The Sun คือแสงสว่างแต่ The Moon มันเป็นพลังงานตรงข้ามอะแสงที่มันสลัวหรือมืดมืดมัวมัวแบบแสงจันทร์ เพราะฉะนั้นไพ่นี้เหมือนกันคือ บางคนตรงนี้คุณอาจจะผ่านชีวิตรักที่หลาย ๆ อย่าง มันอาจจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าความหลอกตา การหลอกใจ ความรักที่ยังไม่ลงตัว ความรักที่ทุกอย่างมันยังดูเหมือนคล้าย ๆ กับ พลังงานพระจันทร์ที่ ยังสลัวสลัวยังไม่ชัดเจนยังไม่แจ่มแจ้ง ยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่ success ยังไม่ลงตัว ขณะนั้นหรืออีกนัยหนึ่งคือพวกเขาเหล่านั้นของพวกคุณที่เป็นคู่พวกคุณ หรือว่าคนรักพวกคุณอาจจะต้องผ่านอะไรแบบนี้ด้วย ด้วยอิทธิพลไพ่นี้ ทีนี้ไพ่มีพลังงานนี้นะคะ You are my lighthouse คือสำหรับบางคนตรงนี้ที่อย่างเช่นว่า เป็นคู่รักหรือว่าเป็นคนรักของมีนที่มีความรู้สึกที่ดีให้กับชาวมีนตรงนี้สำหรับบางท่านคือความรู้สึกของการที่ความอบอุ่น การที่เป็นเหมือนแสงสว่าง ใครบางคนที่เป็นเหมือนแสงสว่าง หรือเป็นบ้านที่อบอุ่นของกันและกันตรงนี้ ทีนี้ energy มันมีไพ่นี้ I feel like a ticking time bomb คือเพราะว่าไพ่บางอย่างตรงนี้ที่ใครเห็นเลยอ่ะ มันมีไพ่ลักษณะมันมีไพ่ The Moon ไพ่ Death แล้วก็ไพ่ energy ของไพ่ดาบไม้เท้าบางอย่าง ที่มันมีความแบบอย่างเช่นว่าคนที่หมกมุ่นในความรัก คนที่หมกมุ่นกับใครมากๆ คนที่หมกมุ่นในสถานการณ์ชีวิตรัก หรือมีความเครียด หรือมีพลังงาน negative แฝงอยู่ตรงนี้ ใครบางคนนี้ที่อยากให้ช่วงเวลาของชีวิตรักหรือของตัวเอง ผ่านช่วงเวลาแย่ๆไปให้ได้ หรือผ่านช่วงเวลานี้ที่ยังไม่ลงตัวกับบางคน อยากให้ผ่านช่วงเวลาที่ไม่ดี หรือยังไม่ลงตัวในความรักตรงนี้ให้ผ่านไป มันเลยเป็นไพ่อิทธิพลตรงนี้ที่มี ticking time bomb อยู่ตรงนี้ ทีนี้ไพ่มี energy นี้ I'm awake and confused about all this เพราะว่าไพ่ energy พวกนี้ค่ะ มันมีพลังงานที่ส่งผลมาจาก The Moon ด้วย ไพ่ในวันนี้มีพลังงาน The Moon แล้วก็มีไพ่พลังงานดาบบางอย่าง กับไพ่ energy เล็กๆบางอย่างมาประกอบในลักษณะที่แบบว่ามันยังมี energy ของบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าคุณอาจจะผ่านช่วงเวลาของความสับสนหรือตื่นรู้หรืออีกนัยหนึ่งคือพวกเขาเหล่านั้นของพวกคุณนะคะที่เป็นคนรักหรือเป็นคู่ของชาวมีนมีความทั้งสับสนตื่นรู้หรือบางทีเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่า energy บางอย่างคืออาจจะยังไม่ได้แบบ เห็นถึงแนวทางที่ถูกต้องหรือว่าเห็นในเรื่องของการที่จะ action ในความรักที่ถูกต้องเพราะบางทีมันยังบางคนอาจจะรู้สึกมืดแปดด้านด้วยอาจจะเป็นตัวพวกเขาหรืออาจจะเป็นตัวคุณได้ด้วยนะคะตรงนี้ โอเคเรียบร้อยเอาพลังงานของ energy ของมีนมาให้ในคลิปที่เป็นเดือนมกราเนาะเดี๋ยวมาดูพลังงานของ energy อื่นๆกันต่อสำหรับราศีอื่นแล้วก็คลิป random อื่นๆเดี๋ยวไข่จะพยายามมาอัดคลิปให้แบบเยอะๆนะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามแล้วก็ขอโทษด้วยที่แบบว่าเดือนนี้เป็นอะไรที่ เป็นเดือนอีกเดือนที่ challenge มากๆตั้งในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาของไข่แล้วก็พอหลังจากต้นเดือนมาก็คือทุกอย่าง smooth ขึ้นนะทุกอย่าง smooth ขึ้น หลังจากที่ fight ทุกอย่างเพื่อให้กลับบ้านได้อะไรแบบนี้นะคะก็โอเคขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้กำลังใจนะคะแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาอัดคลิปให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะก็วันนี้ไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIDOZ นะคะวันนี้ไปก่อนสำหรับใครรอเอเดนก็เดี๋ยวมารอดูคลิปอื่นกันเพราะตอนนี้เอเดนหลับอยู่ข้างหน้าไข่ตรงนี้เลยหลังกล้องตรงเนี้ยมันเป็นเตียงนอนของเอเดน ก็ เขาหลับอยู่พอดีนะคะก็เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าเนาะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ